ในที่สุดครับ อัปเดตใหม่ของ Roblox ครับ ก็มาในประเทศไทยกันนะครับ กับอัปเดตอย่างระบบแบ่งกลุ่มอายุแชทที่คนไทยแต่ละคนเนี่ยไม่อยากได้กันเลยครับกับอัปเดตนี้นะครับ แต่ว่าก็ต้องจำใจรับมันนะ เพราะว่าทาง Roblox แกบังคับใช้นะครับ ซึ่งอัปเดตที่ว่านี้ครับเป็นยังไง ส่งผลกระทบอะไรบ้างครับกับในแชทเกม Roblox แล้วก็กลุ่มอายุไหนบ้างครับที่แชทกันได้ ในคลิปวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาในคลิปวันนี้ครับเช่นเดิม ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm ครับ ยู จี ซี Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะ โดยเมื่อพูดถึงตัวของระบบแชทใหม่ในเกมนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงแชทเนี่ยครับนี่ จะมีข้อความแจ้งเตือนมาใหม่นะบอกว่าเฉพาะผู้ที่อยู่ในกลุ่มอายุใกล้เคียงเท่านั้นนะ สามารถแชทกับคุณได้นะครับ ซึ่งตัวของข้อความนี้ครับใครที่ยืนยันอายุมานะ จะเจอข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าใครที่ไม่ได้ยืนยันอายุภายในเกมนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นตัวของกล่องข้อความสีน้ำเงิน ให้คุณครับไปกดนะครับ เพื่อปลดล็อกแชท อันนี้คือคุณต้องยืนยันอายุภายในเกมนะครับ ผ่านการสแกนหน้า หรือการใช้บัตรประชาชนนะครับ โดยตัวของแชทใน Roblox ครับ หลายคนก็จะงงว่าเฮ้ยพี่ กลุ่มไหนบ้าง คุยกับใครได้บ้าง ดูตามภาพนี้เลยนะครับ มันจะมีกลุ่มอายุนะครับ หลายกลุ่มมากนะ แต่ว่าโดยภาพรวมครับ คือแต่ละกลุ่มอายุจะสามารถคุยได้นะครับ กับคนที่เด็กกว่า หรือแก่กว่า ใครที่อยากทราบว่ากลุ่มอายุคุณเนี่ย คุยกับใครได้บ้างนะครับ หยุดภาพนี้ดูก่อนได้นะ ซึ่งตัวของ Roblox เนี่ย อัปเดตฟีเจอร์นี้มานะครับ ไม่ได้มีแค่กับตัวของแชทในเกมนะ แต่ว่ารวมไปถึง Voice Chat ป้ายภายในเกม รวมถึงแชทส่วนตัวนะครับ ใน Roblox ด้วย ซึ่งถ้าเรามาดูตัวของหน้าแชทนะครับ ตัวของเว็บไซต์นะ อันนี้เป็นแชทที่ผมเคยคุยนะครับกับคนอื่น จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ มันจะมีขึ้นข้อความเตือนนะว่า เนี่ยครับ ผู้ใช้รายอื่นนะครับ ไม่สามารถเห็นแชทข้อความได้นะ เนื่องจากว่าอัปเดตกดแชทใหม่ ผมจะเห็นเป็นข้อความโล่งๆนะครับ ตรงนี้ ใครที่ใช้มือถืออ่ะ มันจะชัดกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเป็นแบบเว็บไซต์เลยไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่าทาง Roblox ก็แจ้งเตือนชัดเจนนะ คือใครที่เคยมีแชทเก่าครับ คุยกับเพื่อนที่เด็กกว่าเนี่ย คือจบเลยนะ คุยแชทในเกมนะครับ หรือแชทส่วนตัวใน Roblox ไม่ได้นะครับ ต้องไปแชทที่อื่นนะครับ ในแพลตฟอร์มอื่นนะ ถึงสามารถแชทได้นะครับ อันนี้คือทาง Roblox เนี่ยแกปิดกั้นไปเลยนะ หลังจากที่อัปเดตใหม่ ในตอนนี้ครับเราก็อยู่ในเกมอย่างจุดพักใจแล้วนะ ซึ่งเป็นเกม Hangout นะครับ ที่มีแต่คนไทย ถ้าดูในเซิร์ฟเวอร์ตอนเนี้ย มีคนเยอะมากนะครับในเซิร์ฟเวอร์นะ แต่เซิร์ฟเวอร์เงียบกริบครับ คือมันมีคนใช้ไมค์ในเซิร์ฟเนี่ยประมาณ สองสาม คนนะ แล้วก็ในแชทตอนนี้ครับมีพิมพ์สองคน แต่เห็นได้ชัดมากว่าเงียบ คือไม่ชัวร์ว่า มีเด็กในเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะ เพราะว่าผมอยู่ใน rate ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นนะครับ สามารถคุยได้กับเพียงแค่คนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้น แต่ดูในเซิร์ฟเวอร์ตอนเนี้ยเงียบมากครับ เงียบมาก ไม่ชัวร์ว่าเขาไม่พูดหรือเปล่านะ หรืออะไร แต่ด้วยความที่ว่าเกมนี้เป็นเกม hangout นะครับ ตามธรรมชาติแล้วเนี่ย คนน่าต้องพูดเยอะนะ แต่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ใช่ครับ เงียบมาก เออ เงียบจริงๆ อาจจะต้องลองเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ดูนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยค่อนข้างเงียบนะในเกมนะครับ ในตอนนี้ครับเราย้ายมาเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สภาพไม่ค่อยต่างจากเมื่อกี้นะ อันนี้คือมีเกือบ สามสิบ คนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ในแชทนี้ไม่มีใครพิมพ์เลย หรืออยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบ เพราะเดิมทีคนในเกมนี้เขาไม่ค่อยใช้แชทใช้ไมค์มากกว่า ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้อะที่คนในเกมนี้จะไม่มีใครพิมพ์แชทเลยนะ โดยเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ที่มีถึง สามสิบ คน ถึงแม้จะใช้ไมค์เยอะกว่าแชทก็เถอะ ผมหาคนไม่เจอนะ เพราะว่าเกมนี้คนเขาจะมีตำแหน่งนี่ไง โอ้ตัวนี้เยอะแยะนะครับ ไม่ชัวร์ว่าคนเขาไม่พิมพ์หรือเปล่านะ อันนี้ผมตอบไม่ได้ เพราะว่าเวลามันยังไม่ใช่เวลาที่เด็กกลับมาเล่นกันนะ แล้วผมก็ไม่ชัวร์ด้วยว่าเดิมทีแล้วเนี่ย คนเล่นเกมจุดพักใจส่วนใหญ่นะครับ เป็นเด็กหรือเปล่า อาจต้องเปลี่ยนไปเกมอื่นครับ ที่น่าจะเช็คดีกว่านี้นะ ตอนนี้เราย้ายมาเกมอย่าง Brookhaven นะครับ หนึ่งในเกมที่มั่นใจว่าน่าจะมีเด็กแน่นอนแล้วก็มีคนไทยนะ ซึ่ง โอ้โห <laughs> เปิดเข้ามาก็เจอคนตั้งชื่อเลยนะครับภายในเกม เหมือนประท้วงระบบใหม่คอเกิน ใครเสนอสิ่งนี้ เอาเกมดังเก่ากลับมา คือไม่ชัวร์ว่าเขาพิมพ์แชทในเกมหรือเปล่านะเว้ย แต่เงียบมาก อ่า อันนี้คนพิมพ์ได้เห็นอยู่นะครับ เห็นเขาบอกว่าระบบป้ายกับข้อความอ่ะในแชทก็มีการกรองอายุด้วยนะครับ ผมไม่ชัวร์ว่าในแชทเนี่ย ไม่ใช่แชทดิ ชื่ออ่ะเขานับไหม อันนี้ผมไม่ชัวร์จริงๆ เพราะว่าผมยังไม่ได้เช็คตรงนี้ เนื่องจากไม่สามารถเช็คได้นะครับ แต่ที่เห็นในแชทตอนนี้คือ น่าจะพิมพ์ไม่ได้จริงๆอ่ะ ดูทรงแล้วอ่ะ ตอนนี้เราได้เข้ามาอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ที่สุ่มเจอคนไทยนะ แต่จากที่เห็นสภาพครับ พอๆกับเซิร์ฟเมื่อกี้เลย คือไม่มีคนพิมพ์ในแชทเว้ย แต่มีป้ายครับที่ยังเห็นได้ตามปกตินะ เหมือน Roblox ยังไม่ได้ patch เรื่องของอัปเดตการเขียนในป้ายนะครับ แต่เท่าที่เห็นตอนนี้คือ โอ้โห เงียบกริบ ในเกมเงียบกริบมากตอนนี้ อันนี้มันเป็นเซิร์ฟที่ไม่มีคนไทยด้วยมั้ง มันอาจจะชัดเจนหน่อยนะว่าเออ มันไม่มีใครพิมพ์เลย ผมลองพิมพ์ไปให้ดูดิ พิมพ์ไปดิ มีใครได้ยินฉันบ้างไหม คือผมจะคุยกับเด็กต่ำกว่าสิบแปดไม่ได้นะครับ และถ้าในเซิร์ฟเนี้ยมีเด็กต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นผมนะเว้ย ผมว่าตามธรรมชาติแล้วอะถ้าใครแบบเห็นคนพิมพ์ในแชทอะเขาน่าจะตอบกลับผมนะ no reaction <laughs> ไม่มีใครตอบกลับผมสักคนเดียวในเซิร์ฟนี้ แบบ โอเคผมมั่นใจแล้วว่าในเซิร์ฟนี้ไม่มีใครแชทผมแน่นอน คือมันเงียบมากเว้ย สุดยอด ไม่มีใครเห็นผมเลย นะ อีกรอบหนึ่งนะ เพื่อความมั่นใจ ไม่มีใครมองผมด้วยซ้ำเว้ย แบบ ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีจริงๆ เออ โอเค อันนี้ชัดแล้วว่าแชทครับมันทำงานจริงเว้ย แต่ป้ายอ่ะน่าจะไม่ ตอนเนี้ยระบบป้ายยังไม่ติด คือมันก็ไม่น่าแปลกเว้ย เพราะ Brookhaven มันเกมเด็กเล่นน่ะ เรามาที่เกมสุดท้ายครับที่เราจะมาเช็คในวันนี้นะ ก็คือเกมอย่าง Please Donate อย่างที่ทราบกันดีว่ามันเป็นเกม Donate Robux นะครับ เพราะฉะนั้นคนพิมพ์ต้องเยอะ และในเซิร์ฟเวอร์นี้ผมเจอแค่สามคนพิมพ์อยู่ คือเห็น Roblox เขาบอกนะว่ามันมีการกรองป้ายด้วยนะครับ แต่ว่าจากที่ดูตอนนี้ตัวของป้ายเนี่ยในเกมเนี้ยยังขึ้นตามปกตินะ ซึ่งก็น่าจะดีอยู่นะครับในตอนนี้ โอ้โหนึกสภาพว่าคุณมาขอ Robux จากคนอื่นน่ะ แล้วเขาไม่ได้ยินคุณน่ะ คุณก็ไม่ได้ Robux นะเว้ยในเกมนี้ คือถ้ามันมีระบบแบ่งเซิร์ฟเวอร์ตามอายุมาเนี่ยยังดีหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่มาก็น่าจะซวยน่าดู เพราะในแชทตอนนี้โอ้โหพิมพ์อยู่แค่ไม่กี่คนน่ะในเซิร์ฟอะพิมพ์ได้แค่นิดเดียวครับ นิดเดียวเอง สรุปก็คือระบบแชทแบ่งตามกลุ่มอายุครับ ตอนนี้เนี่ยทำงานกันนะ ทั้งตัวของแชท voice chat แล้วก็แชทส่วนตัวนะครับ แต่จากที่ทาง Roblox แกเคยประกาศอะว่าตัวของระบบใหม่เนี่ยมีผลกับป้ายภายในเกมนะครับ ในตอนนี้ยังไม่เห็นนะ คือไม่ชัวร์ว่ามันทำงานหรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นคือยังขึ้นตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มีแค่แชท ใครที่เขียนป้ายก็ยังเขียนป้ายได้อยู่นะครับในตอนนี้นะ ไม่ชัวร์ว่าในอนาคตทาง Roblox จะมีการอัปเดตแก้ไหมนะ เพราะว่าทาง Roblox เคยประกาศกร้าวนะว่าตัวของป้ายครับ ก็จะโดนอัปเดตนี้ด้วยเช่นกันนะ ต้องรอติดตามต่อไปนะครับกับอัปเดตนี้ว่ามันจะส่งผลกระทบครับกับ Roblox ยังไงบ้าง โดยเฉพาะนะในเกมคนไทยครับแนว Hangout กับแนว Roleplay ที่คนไทยเราเล่นกันเยอะมากนะ แต่อัปเดตใหม่นี้ครับ น่าจะมีผลหนักมากพอสมควรนะครับกับเกมเหล่านี้นะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม